สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Not Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น งบ 30 บาท รับประกันความสนุก 30 ล้านนะครับ เป็นของเล่นวัยเด็กนะครับ งบก็ไม่แพงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นของเล่นอะไรมาดูกันเลยนะครับ แอะ แอะ นี่นะครับ เนื่องจากเรียนออนไลน์นะครับ เราก็เบื่อนะครับ ไม่อยากเล่นเกมหรือเล่นมือถือนะครับ ก็เลยหาของเล่นมานะครับ นี่ครับ ราคาแค่ 30 บาทนะครับ แต่เล่นได้แค่สามครั้งนะครับ <laughs> ก็พัง นี่ครับ ปืนแก๊ปนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะดังหรือเปล่า ใส่เข้าไป แล้วเราก็ยิง โอ้โห ดังไหมล่ะครับเพื่อนๆ สุดยอดไหม เป็นไงล่ะครับ 30 บาท ความสนุก 30 ล้าน อ้าว หมดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างล่ะนาย
เลือดไปเลยก็
หมดแล้วนะครับ หนึ่งแม็ก โอ้โห เหม็นไหม้นะครับ โอ้ ร้อนเลยนะครับ หูก็อื้อนะครับ
ในบ้านด้วยดีนะ
โอ้ เหม็นมากเลยครับ ผมรู้แล้วนะครับว่าจะหาอะไรมาแก้หูอื้อนะครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์แก้หูอื้อของผม เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมปล้นแล้วนะครับ อุปกรณ์
เฮ้ย โน้ต โน้ต เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปเล่นนอกบ้านกันนะครับ ในบ้านมันเหม็น
ดูเลยนะ
หลังให้ดูนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมยิงไป นี่ครับ สภาพก็เริ่มมีควันมาแตะนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ หมาหายหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไร เพื่อนๆรอติดตามได้เลยนะครับ